ซุปเปอร์บอนไทฟุนดูมวยสดวันนี้ศึก ONE Fight NIGH ช่อง 7 HD ถ่ายทอดสด ศึก ONE Fight Night 11 วันนี้ดูมวยสดซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินพบไทฟุนออสแคนวันเสาร์ที่ 10 มิถุนายน 66 โดยซุปเปอร์บอนจะโคจรมาเจอกับนักชกชาวดัชตุรกีวัย 31 ปี ปัจจุบันรั้งตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ 5 ranking ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทถ่ายทอดสดมวย ONE Fight NIGH จากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ดูมวยสดวันนี้เริ่มคู่แรกตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา สามารถรับชมการถ่ายทอดสดช่อง 7 HD เวลา 10 นาฬิกา ซุปเปอร์บอนไทฟุนอัปเดตความพร้อมล่าสุดผลการชั่งน้ำหนัก ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน ชั่งได้ 154.25 ปอ ด้าน ไทฟุนออสแคน ชั่งได้ 154.75 ปอ โดยคู่นี้จะชกกันเป็นคู่ที่ 7 ในศึก ONE Fight Night 11 ที่สนามมวยลุมพินีในกติกาคิกบ็อกซิ่ง รุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอ ซุปเปอร์บอน อดีตราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท อดีตแชมป์โลกที่เพิ่งร่วงจากบัลลังก์ด้วยการโดน ชิงกิส อัลลาซอฟ เอาชนะน็อกเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ไทฟุนออสแคน ไทฟุน กำปั้นจอมดีเดือดชาวตุรกีดัช รั้งตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ 5 ของ ranking ONE คิกบ็อกซิ่ง รุ่นเฟเธอร์เวทสถิติการชกไทฟุนเพิ่งชนะไปเพียงไฟต์เดียวจากการชกทั้งหมด 3 ไฟต์โดยการแพ้ 2 ไฟต์ก่อนหน้านี้แพ้ให้กับนักชกระดับตำนานอย่าง สิทธิชัย 12 พี่น้อง และมารัตกริกอเรียน ช่องทางรับชมถ่ายทอดสดมวย ONE Fight Night 11 ดูมวยสดซุปเปอร์บอนไทฟุนวันที่ 10 มิถุนายน 66 ถ่ายทอดสดซุปเปอร์บอนไทฟุน watch.onefc.com บางประเทศคลิกที่นี่ Facebook ONE Championship Thailand และ YouTube ONE บางประเทศ เริ่มคู่แรกเวลา 7 นาฬิกา น.คลิกที่นี่ ช่อง 7 HD ถ่ายทอดสดกดเลข 35 รับสัญญาณถ่ายทอดสดเวลา 10 นาฬิกา คลิกที่นี่